สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่วางขายกันอยู่เต็มไปหมดเนี่ย เราควรจะเลือกยังไงกันดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกมาไขทุกข้อข้องใจกันเลยครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างตรงจุดที่สุดครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้เลยครับ ในยุคที่เราต้องเจอกับสารพัดมลภาวะ ไหนจะความเครียดรอบตัวอีก การที่เราแค่กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็ออกกำลังกายเนี่ย มันจะยังเพียงพออยู่จริงๆหรอ และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่เราจะมาคุยกันในส่วนแรกนี้ ในหัวข้อ โลกยุคใหม่กับสุขภาพ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การดูแลสุขภาพแบบเดิมๆที่เราเคยทำกันมา อาจจะไม่พออีกต่อไปแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ คือทุกวันนี้เราต้องเจอทั้งควันพิษฝุ่นควัน ไหนจะความเครียดสะสมจากการทำงานอีก ปัจจัยพวกนี้เนี่ยมันเหมือนตัวการที่คอยบ่อนทำลายร่างกายเราแบบเงียบๆเลยนะทำให้แค่การกินดีอยู่ดีอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่ ร่างกายเราเลยต้องการเหมือนกองหนุนนะครับ เป็นสารอาหารเพิ่มเติมเพื่อมาช่วยเสริมเกราะป้องกันให้แข็งแรงขึ้นนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปเลือกซื้ออะไรกันเนี่ย มันมีอยู่2คำที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนสับสนกันบ่อยมากๆ นั่นก็คือคำว่าอาหารเสริมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ ฟังดูเผินๆเหมือนจะคล้ายกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว โอ้โห มันต่างกันคนละเรื่องเลย อ่ะ ดูจากภาพเปรียบเทียบก็น่าจะพอเห็นภาพรวมนะครับ แม้ว่าชื่อจะคล้ายกันมาก แต่แนวคิดพื้นฐานเนี่ยต่างกันคนละขั้วเลย ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้หลายคนงงกันที่สุด เรามาเจาะลึกทีละอย่างให้เคลียร์กันไปเลยดีกว่า เริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ keyword สำคัญของมันเลยก็คือการบำรุงเฉพาะจุดครับ คือเขาจะเน้นสารอาหารบางอย่างที่ร่างกายเราอาจจะขาดไป หรือว่าสร้างเองไม่ได้ แล้วก็ทำมาในรูปแบบที่ทานง่ายๆ อย่างเม็ด ผง หรือแคปซูล เพื่อกินเสริมเข้าไปจากมื้ออาหารปกตินั่นเองครับ ส่วนอาหารเสริมเนี่ยนะครับ คือมันคือสิ่งที่มาจากธรรมชาติ และก็จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเลย พูดง่ายๆก็คือมันเป็นอาหารจริง ๆ เลยนะครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยนะ ก็คือนมสำหรับทารกไงครับ อันนั้นคืออาหารที่จำเป็นมากๆ เพื่อให้ร่างกายของเด็กๆ เขาเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ เอาล่ะครับ พอเราแยกแยะสองคำนี้กันออกแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าเสาหลักที่จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงเนี่ย มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มาดูกันครับว่ามีสารอาหารพื้นฐานตัวไหนที่ร่างกายเราจะขาดไปไม่ได้เลย ตัวแรกเลยนะครับ phytonutrients เป็นสารอาหารสุดพิเศษที่หาได้จากพืชผักผลไม้เท่านั้นเลยนะ หน้าที่ของมันก็เหมือนเป็นผู้ช่วยคนเก่ง ที่คอยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายเรา แล้วก็ยังช่วยควบคุมการทำงานของเซลล์ให้เป็นปกติด้วยครับ ต่อมาก็คือโปรตีนครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ โปรตีนก็เหมือนกับทีมช่างซ่อมบำรุงของร่างกายเราเลย คอยเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อหรือเซลล์ แล้วก็ยังช่วยรักษาสมดุลของระบบต่างๆ ในร่างกาย ให้ทำงานได้แบบราบรื่นไม่มีสะดุดครับ ส่วนวิตามิน B เนี่ยมี 2 หน้าที่หลักที่สำคัญมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยคือช่วยเปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นพลังงานให้เราได้ใช้ และอย่างที่ 2 ก็คือช่วยดูแลระบบประสาทและอารมณ์ของเราให้สมดุลอยู่เสมอครับ และสุดท้ายในกลุ่มสารอาหารพื้นฐานนะครับก็คือเกลือแร่นั่นเอง ใครที่เป็นสายกิจกรรมสายออกกำลังกายเนี่ยต้องฟังทางนี้เลยครับ เพราะมันสำคัญมากๆ ในการชดเชยสิ่งที่ร่างกายเราเสียไปกับเหงื่อ แล้วก็ยังช่วยควบคุมการทำงานของหัวใจและกล้ามเนื้อให้เป็นปกติด้วย พอเราวางรากฐานสุขภาพของเราให้แข็งแรงแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ถึงเวลาอัปเกรดการดูแลแบบเจาะลึกเฉพาะจุดกันบ้างครับ เราจะมาดูกันว่าระบบสำคัญสำคัญในร่างกายของเราเนี่ยต้องการการดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้าง เริ่มกันที่เรื่องของหัวใจก่อนเลยครับอะลิซินที่อยู่ในกระเทียมเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนองครักษ์พิทักษ์หัวใจเลยนะ คอยจัดการกับพวกไขมันเลว ส่วนโคเอนไซม์ Q10 ก็เหมือนกับน้ำมันหล่อลื่นชั้นดี ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราทำงานสูบฉีดเลือดได้เต็มประสิทธิภาพครับ พออายุเริ่มมากขึ้น เรื่องกระดูกนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ แคลเซียมเนี่ยจะเข้าไปช่วยเสริมให้กระดูกของเราแข็งแรง แล้วก็หนาแน่นขึ้น ส่วนแมกนีเซียมก็จะเป็นเหมือนคู่หูคนสำคัญ ที่คอยดูแลไม่ให้แคลเซียมไปสะสมผิดที่ผิดทางนั่นเองครับ แล้วตัวเลขนี้สำคัญนะครับจำไว้เลย 800 ถึง 1,000 มิลลิกรัม นี่คือปริมาณแคลเซียมที่ร่างกายของผู้ใหญ่เราเนี่ยต้องการในแต่ละวันเลยนะ เพื่อจะรักษากระดูกให้แข็งแรงอยู่เสมอ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ การจะกินจากอาหารอย่างเดียวให้ได้ถึงปริมาณเท่านี้เนี่ยสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย มาถึงทีมป้องกันด่านหน้าของร่างกายกันบ้าง ระบบภูมิคุ้มกันของเราครับ วิตามินซีจะทำหน้าที่เหมือนเป็นโค้ชที่คอยฝึกให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแกร่งขึ้น ส่วนสังกะสีหรือซิงค์เนี่ยจะไปเหมือนกับติดอาวุธให้กับ T เซลล์ซึ่งเป็นหน่วยจู่โจมที่คอยกำจัดเชื้อโรคเลยครับ เรียกได้ว่าทำงานกันเป็นทีมเวิร์กสุดๆ เอาละครับ มาถึง 2 เรื่องที่หลายคนน่าจะให้ความสนใจกันมากเป็นพิเศษ นั่นก็คือเรื่องของการบำรุงสมองให้เฉียบคมอยู่เสมอ และการดูแลความสวยความงามจากภายในสู่ภายนอกนั่นเอง สำหรับเรื่องสมองนะครับ สารอาหารสำคัญอย่าง DHA แล้วก็สารสกัดจากใบแปะก๊วยเนี่ยจะช่วยบำรุงเซลล์ประสาทและความจำได้ดีมาก ส่วนเรื่องความสวยความงาม คอลลาเจนก็จะช่วยให้ผิวพรรณของเรายังคงเต่งตึงยืดหยุ่นได้ดี และไบโอตินก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยครับ ที่ทำให้ผมและเล็บของเราแข็งแรงไม่เปราะง่าย หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลทั้งหมดนี้กันไปแล้ว ก็มาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเลือกเส้นทางสุขภาพที่ใช่สำหรับตัวเองได้อย่างมั่นใจ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากจะเน้นย้ำเลยก็คือ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงตัวช่วยเสริมนะครับ เพื่อเติมเต็มในส่วนที่อาจจะขาดหายไปจากการใช้ชีวิตประจำวัน แต่มันไม่สามารถมาทดแทนการกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย และการพักผ่อนที่เพียงพอได้เลย สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าควรกินอะไรดี แต่คือการกลับมาถามตัวเองว่า เป้าหมายสุขภาพของเราคืออะไรกันแน่ เพราะการเข้าใจตัวเองเนี่ยแหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ในการสร้างสุขภาพที่ดี ในแบบฉบับของเราเอง